จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่แบบรับรู้กันมาตั้งแต่ปี57
เออ ฮะ
แล้วก็จากปี57เอาเรื่องนี้นิดนึงก็ได้นะคนน่าจะสนใจคือจากปี57เนี่ย
กับ เออ
เราเนี่ยไปพบพวกเขาที่สงขลา
อือฮึ
คือเขากำลังจะเดินทางต่อไปมาเลเซียแล้วล่ะแต่ไปเจอซะก่อนในป่าก็คือพี่แยมถาปณีเนี่ย
กับ อ้าว อา
ก็คือได้มีคนส่งข่าวมาแล้วพี่แยมก็เลยไปพร้อมกับตำรวจ
กับ
ในตอนนั้นตำรวจหรือทหารนะคะก็ไปเจออยู่ที่ในป่าในสงขลา ก็เลยต้องจับตัวมาใช่ไหมคะแล้วก็โอเคก็มาสอบถามว่าใครเป็นใครอ้าวสรุปเป็นอุยกูร์
อือฮึ กับ
ในช่วงยุคตอนนั้นในตอนที่เป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์อยู่เนี่ย ตอนแรกสุดเนี่ยตุรกีส่งเครื่องบินมา2ลำเพื่อที่จะรับพวกเขาอะไปตุรกีหมดเลย
อืม ครับ
แต่ว่า พอเครื่องบินมาถึงแล้วจีนมาขอไทยว่าอย่าส่งให้ตุรกี
อ้าว กับ อืม
ตอนแรกก็คือเครื่องบินก็กลับไปก่อน
อือฮึ
นะคะแล้วก็สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ตุรกีก็มีความพยายามที่จะพาไป รัฐบาลยิ่งลักษณ์ส่งไปตุรกี173คน
กับ
แต่ไปเฉพาะผู้หญิงกับเด็ก
อือฮึ
เพราะว่าจีนก็ขอว่าอย่าส่งผู้ชายไป
กับ
พอถึงสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
อือฮึ
จีนก็ขอให้ส่งผู้ชายเนี่ยให้จีน
กลับมาที่จีน
109คนเพราะฉะนั้นครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูกก็คือ
เออ
แม่ลูก
ไปแล้ว
ไปตุรกี
อืม
พ่อ109คนถูกส่งจับใส่ถุงดำคลุมหัวใส่กุญแจมือไปจีน
กับ
109คนนี้วันนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะแต่ว่าที่เหลือเนี่ย50กว่าคนก็ค้างอยู่ที่ตม.ไทย
อือฮึ กับ
ห้องกักตม.ไทยมันไม่ใช่คุก
อือฮึ
เพราะว่าคนพวกนี้ไม่ได้ทำอะไรผิดนอกจากเข้าเมืองผิดกฎหมาย
กับ
เข้าเมืองผิดกฎหมายเนี่ยปกติก็คือจ่ายค่าปรับแล้วก็กลับบ้านไปหรือไปต่อวีซ่าอะไรก็คือจบ
กับ
แต่เนี้ยก็คือเนื่องจากมันไม่มีที่จะไปอ่ะ ก็คือก็ต้องค้างอยู่เพราะว่าจีนขอตัวนะคะแต่ว่าไทยจะให้จีนทั้งหมดก็คือไทยก็เกรงใจกติกาโลกอยู่
อืม กับ
ครั้นจะส่งไปตุรกีหมดก็เกรงใจจีน
อือฮึ
ก็เลยสุดท้ายหลังจากส่งไปจับแยก2ประเทศแล้วเนี่ยค้างอยู่50กว่าคนเนี่ย ก็ถูกกักจนเสียชีวิตไป5คนในห้องกักนั่นน่ะ
อืม กับ
ห้องกักตม.สวนพลูเนี่ยคนเสียชีวิตเยอะมากมันสภาพมันแย่กว่าคุกเพราะมันเป็นแค่ห้องกักแล้วแบบไม่สามารถออกไปไหนได้ก็คือถ้าเราเห็นสภาพของคนที่เดินลงเครื่องบินวันนั้นน่ะ1 คนคนนั้นน่ะเขาแทบจะเดินไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะคะ
อืม ครับ อืมไม่ได้เดิน
ในห้องกักมันหนาแน่น
เออ
จนต้องก็ขึ้นนั่งอยู่อะค่ะ
ครับ
นั่งนั่งนอนนอนอย่างนั้นนะคะ
เออ
11 ปีเนาะ
กับ
จนกระทั่งเนี่ยแหละล็อตสุดท้ายก็คือยังไม่สุดท้ายเหลืออีกนิดหน่อย
อืม
เนี่ยก็คือไปจีนไอ้ที่เหลือนิดหน่อยจำนวนหลักหน่วยเนี่ยเข้าใจว่าอันนี้คือพวกที่มีคดีจริง
กับ
ก็คือมีคดีอื่นที่ไม่ใช่แค่เข้าเมืองผิดกฎหมายค่ะก็คือต้องอยู่รับโทษอยู่
อืม อยู่ไทยไปก่อน นะฮะอันนี้ก็คือเรื่องราวของอุยกูร์ซึ่งนานาชาติให้ความสนใจมาก มีการเตือนเรื่องก่อการร้ายประเทศไทยแบบรายวันเลยเนาะให้ระมัดระวัง
อันนี้ก็อาจจะกระทบแบบชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยวนิดหน่อยในระยะหนึ่ง
เออ พักหนึ่งพักหนึ่ง
ค่ะแต่ว่าที่ต้องดูต่อก็คือถ้าเกิดว่าเราถูกแบบดึงไปจนรู้สึกว่าเสียสมดุลน่ะ
อืม
มันก็อาจจะไปมีผลกับมาตรการทางการค้าการลงทุน
กับ
จากประเทศกลุ่ม EU จากประเทศกลุ่ม EU นี่27ประเทศนะคะ
กับ
สหรัฐบวกเข้าไปบวกอังกฤษเข้าไป
อืม อืม
แล้วก็ประเทศกลุ่มอิสลามเนี่ยคงไม่พอใจแต่ไม่มีแถลงการจากประเทศเหล่านี้ไม่ต้องแปลกใจเพราะ
กับ อืม กับ
เขาไม่เคยแถลงการเรื่องสิทธิมนุษยชนอยู่แล้วทุกคนรู้ว่าการละเมิดมากมายก็เกิดจากในประเทศเหล่านั้นเอง
อืม เป็นแบบนี้ อ่า กับ น่าวอรี่ไหมเรื่องนี้น่ากังวลไหม
ก็เป็นแบบนั้น จริงๆแล้วเป็นการถูกโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของรัฐบาลไทยเอาจริงๆตั้งแต่เกิดมาจำไม่ได้ว่าไทยเคยถูกประณามอย่างเร็วและแรงและพร้อมๆกันมากในคราวเดียวเท่าครั้งนี้ค่ะ